สวัสดีค่ะ พี่นิดจะมาทำคลิปเรื่องการคำอธิษฐานอโหสิกรรมนะคะ อาจจะไม่มีภาพอะไรเป็นแค่เสียงนะคะ อันดับแรกเลย พี่นิดเคยไปฟังหลวงตาชื่อว่าอะไรไม่รู้ในช่อง YouTube สอนเนาะในเรื่องการอโหสิกรรมค่ะ เพื่อนๆเคยทำผิดนะคะผิดศีลไหมนะคะ หรือแม้กระทั่งฆ่าสัตว์ตัดชีวิตโกหก หรือแม้กระทั่งพูดแล้วทำไม่ได้อะไรแบบเนี้ย เคยไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วพอหลังจากขอพรเสร็จก็แค่ขอพรนั่นแหละนะคะ หรือแม้กระทั่งบนบานศาลกล่าว หรือเคยเหมือนพี่เนี่ยก็เคยมีสวดมนต์อะไรต่างๆ แล้วก็จะทำตามสัจจะแบบนั้นแบบนี้เคยมีไหมคะ แล้วก็รู้สึกว่าไม่สบายใจไหมคะ เคยทำผิดต่อพ่อต่อแม่ เคยด่าเคยว่าพ่อแม่ไหม ไม่ว่าจะเป็นต่อหน้าและลับหลัง หรือแม้กระทั่งด่าลูก ด่าผัวต่างๆนะคะ หรือด่าผู้อื่นก็ช่างในทางที่เราอาจจะโกรธเราอาจจะโมโหต่างๆนะ อ่ะ วันนี้แม่นิดจะพาทุกคนนะคะ ขออโหสิกรรม แม้กระทั่งลูกเรานะคะ เมื่อวานใช่ไหม พาลูกไปวัด แล้วก็เหมือนเขาจะเป็นไข้ตั้งแต่เช้าแล้วแหละ เขาก็เหมือนจะหายแบบอุณหภูมิมันเหมือนแปลกๆอ่ะ แต่เขาก็ร่าเริงเบิกบานนะ แต่เข้าไปวัดก็ทำบุญร่าเริงเบิกบาน แต่ว่าก็มีเสียงร้องไห้นิดนึงล่ะ แต่เราก็เชื่อเรื่องนี้ วันนี้พี่ก็ได้ไปฟังธรรมะช่องหนึ่งที่ท่านสอนเนาะ เวลาเราไปปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ย หรือเราไปทำบุญก็เคยมีที่แบบลูกชายเราเข้าไปแล้วเขาก็ไม่อยากอยู่แล้วเขาอยากจะร้องไห้อะไรเงี้ยนะคะ เนี่ยแหละบางสิ่งบางอย่างเราก็ไม่รู้ก็ไม่ แต่ก็ไม่ผิดหรอก แต่ว่าถ้าเรารู้ว่ามันผิดเราก็ต้องแก้ไขอ่ะทุกคนเพื่อให้ชีวิตเราอ่ะ มันเหมือนเวลาไปทำบุญใช่ไหม ในโบสถ์ในไงเขาคำอธิษฐานมีแต่เรื่องดีๆ เราด่าไปเสียงดังรบกวน หรือแม้กระทั่งลูกร้องไห้อะไรก็ต้องขอขมา พี่ก็เลยเอ่ยขอขมาเลยค่ะนะคะ ข้าพเจ้า ขออโหสิกรรมกรรมใดที่ทำแก่ผู้ใดในชาติใดๆก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าและครอบครัวข้าพเจ้าอย่าได้จองเวรจองกรรมต่อไปเลย แม้แต่กรรมใดๆที่ทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้นและลูกหรือแม้แต่ลูกข้าพเจ้าที่เป็นเด็กเล็กอาจจะไม่รู้เดียงสา ข้าพเจ้าก็ขอโทษขอขมาต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือแม้กระทั่งณตอนนี้ที่ข้าพเจ้าได้แสดงธรรมช่วยเหลือผู้คน แม้แต่กรรมที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้า ก็ตามข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้นยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้าครอบครัวบุตรหลานตลอดจนวงศาคณาญาติ และผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้ามีความสุขความเจริญ ปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีและสิ่งที่ชอบ